หน้าผับหน้าผับหน้าผับ
ประเทศแตก
เฮ้ยลำบนลำบน
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนกันหน่อยดิ
เฮ้ยมันจะพังลำโพงมันจะพังลำโพงมันจะพังมันจะพังมันจะพังแล้ว
ใครลงรถอะพี่อย่าลงรถดิ
ยิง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 
ชนรถหน่อยชนรถหน่อยเพื่อน
ดุดบ้องกันไวยังว่ายัดแม่งยังไม่ได้เลย
ลงไปตามดิคนหนึ่งใครก็ได้
กลุ่มใหญ่มันมานะกลุ่มใหญ่มันมานะ
ระวัง EMP ระวัง EMP ระวัง
ใครมันวาง
EMP น่ะกูบอกแล้วมันวางมันวางเฮ้ยรถพังขึ้นมาพี่ฟาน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 
เผาดิพี่ไปเผาดิไปเผาดิพี่ไปเผาหน่อยพี่
อะไรวะ
ใครวะดิ
รวมกันนี้รวมกันนี้รวมกันนี้หน้าผับหน้าผับเจอหน้าผับเพื่อน
กูรู้แล้วแป๊บนึงดิ
ระเบิด
กูโดนว่ะกูโดนกูโดนพวกมันยิง
มันอยู่หน้า
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
พี่ตีในซอยในซอยในซอยพี่ตี
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ลงมันลงนะ
G ได้ปะพี่ตีกด G ได้ปะ
จีได้ไหมพี่
ฮัลโหลมึงจับอาแปดประมูล LK ได้
เดี๋ยวเราตามนี้ตามนี้พี่ตีโดนไหน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้
ไปไปมูไปมูไปกดจีกดจีพี่ตีเราไปเฮ้ยในซอยในซอยในซอยหน้าผับในซอยหน้าผับน้อง
มันยิงกดกูไว้อยู่
ฟังกูฟังกูฟัง
กดไว้อยู่
ไม่เบิร์นก่อนช่วยเบิร์นมันยังไม่ลงใช่ไหมยังไม่ลงใช่ไหม
ยังไม่ลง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 ไม่ลงได้ศพมาสองศพนะได้ศพสองศพได้ศพสองศพ
สวยสวยสวย
จับ
ได้พีได้สองศพนะ
จับอาแปดได้ป่ะพี่เอ็กจับ
อย่าเพิ่งลงเพิ่มนะอย่าเพิ่งลงฟังกู
เอ็กจะมาเป็นอะไรกูส่งไอเดียอยู่ไอ้เหี้ย
พี่
ขอพีเพิ่มให้กูหน่อยขอพีเพิ่มหน่อยขอพีเพิ่มหน่อยขอพีเพิ่มหน่อย
ตกแล้วมันตายมันตายมัน
ตกมันตก
ไม่ใครจะล่วงไปล่วงในซอยน้องใครจะล่วงไปล่วงในซอยอย่าเพิ่งลงเพิ่ม
ลงเยอะมันลงเยอะมันลงเยอะ
ไป
เยอะเลยมันลงหมดเลยมาหน่อย
ลงนี้ลงนี้เส้นหนึ่งเส้นสองลงเส้นหนึ่งเส้นสองลงน้องลงลงลง
ไม่ได้ลงไม่ได้
ลง
ลงไม่ได้
แล้วมันตายสองนะ
พี่เบิร์ดผมอยู่หน้าผับนะ
ลงเลยลงลง
ไปไปไปเติมนะสติ๊กกับพีแล้วไป
เนี่ยตรงเข้ามาเล่น
เบิร์นหน่อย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 
เพื่อน
กันนะบ้านตรงกลางเลยด้วยกันนะปะ
EMP เล่นโม EMP ไอเวอร์
เล่นด้วยกันได้ไหมหาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วยอย่าให้เพื่อนนอนนานนะ
บอสตายบอสดี
หน่อยชุบเพื่อน
บ้านมันอยู่ฝั่งร้านไก่นะบ้านมันอยู่ฝั่งร้านไก่นะน้องมาเคลียร์หน่อยมาเคลียร์หน่อยมาไล่หน่อยมาไล่หน่อยฝั่งร้านไก่มาไล่หน่อย
เอาศพไปเล่นร้านไก่เลยเอาศพไปเล่นร้านไก่เอาศพไปร้านไก่เลยเอาศพไปทางร้านไก่เลยเราเดี๋ยวไป EMP
เอาศพมาเอาศพมาร้านไก่เล่นร้านไก่น้องเล่นร้านไก่ไปเล่นร้านไก่ไปเล่นร้านไก่
ปานาโน
กูโดนนะที่ภูเขากูโดน
ปานาโนปานาโนปานาโน
ตัวมีนาโนมันชุบพี่เพื่อนชุบพี่เอาตัวเอาดิยิงนานมดิเพื่อน
ด้วน
พี่เอ็กหน่อยพี่เอ็กตกรถไปแล้วพี่เอ็กหน่อยขอคนนึงอะไรเนี่ย
เพื่อนอะไรเจ้า
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่มาจีผม
ใครเป็นใครวะเนี่ยยัดแม่
ที่ภูเขา
ไล่อยู่ใครไล่ศพเพื่อนไล่ศพดิ
ถือศพหน่อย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 
กลับมาเล่นในซอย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 
ถือศพหน่อยกลางอีพีกลางพี่ถือศพหน่อยถือศพหน่อย
เล่นในซอยก่อนได้ป่ะเพื่อนกลับไปเล่นในซอยก่อน
พี่ไปเอ็ก
เอาศพไปหน้าผับได้เอาศพไปหน้าผับเอาศพไปหน้าผับดีกว่านะได้ปะดึงศพไปหน้าผับ
ตรงนู้นกลืนใช่ป่ะ
นะพี่ตกรถพี่ตกรถ
เพื่อนดึงศพไปร้านไอไปทางพนักผับหน่อยหน้าผับทำบ้านหน้าผับทำบ้านหน้าผับบ้านหน้าผับบ้านหน้าผับ
ถือศพไปดิถือศพไปถือศพไป
ถือศพมา
บ้านหน้าผับกูทำบ้านให้แล้วกูทำบ้านไว้ให้แล้วกูวางเอ็มพีแล้ว มาหน้าผับมาหน้าผับเฮ้ยเอาศพมาหน้าผับได้แล้ว
มาช่วยลุมคันนี้หน่อย
มาหน้าผับถือศพมาหน้าผับ
มีคนขวา
ศพหน่อยถือศพหน่อย
มาตามมาหน่อยเอ็ก
กักศพกักศพดีหน่อยกักศพดีหน่อย
เอ็กไหนวะไอ้เหี้ย
หน้าผับมันเยอะหน้าผับมันเยอะออกไปเล่นหน้าผับหน่อย เยอะข้างผับมันเยอะ
ฮัลโหลสรุปร้านไก่ผมโดนอยู่นี่
อุ้ยแหลก
มาได้ป่ะนับมาหน้าผับได้ป่ะเพื่อนโดนหน้าผับเพื่อนโดนหน้าผับ
มาเล่นหน้าผับมาเล่นหน้าผับ
เปลี่ยนบ้านมา เอ้ยปืนเรามาหน้าผับหน่อยปืนเรามาหน้าผับฟังกูหน่อยปืนเราหน้าผับเพื่อนปืนเราหน้าผับปืนเราหน้าผับปืนเราหน้าผับ
พี่เป็น
ดึงชูเพื่อนหน่อยดึงชูเพื่อนหน่อยดึงชูเพื่อนหน่อย
นี่ชูเพื่อนอีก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 ไหวเพื่อนไหวไหวได้ปะได้ปะดึงมาหน้าผับมาหน้าผับมาหน้าผับ กูตามมากูตามมา
หน้าผับไปหน้าผับเพื่อนเฮ้ยไปเล่นหน้าผับอย่าเล่นในซอยมึงโดนกักฟรีเพื่อน
เดินออกมาดิเดิน
ออกมาเดินออกมา
เล่นหน้าผับออกมาเล่นหน้าผับออกมาเลย
วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาเลย
ตาดึงศพไปดึงศพไปดิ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 
เอาศพมาอีกเอาศพมาอีกเอาศพมาอีกศพเหลือ
ถือศพไปเยอะถือศพถือศพเป็นปืน
เฮ้ยอย่าชนดึงไปดึงไปยิงยิงยิงกูตามแม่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 
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำยิงหน่อยยิงหน่อย
กลับไปเล่นหน้าผับในซอยอ่ะในซอยอ่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมาเลโก้ถอยมาเลโก้ถอยมาถอยมาเลโก้ถอยมากลับมากลับมากลับมา เรื่อยกลับมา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 เรื่อยกลับมาเรื่อยกลับมากลับมา
ถือเป็นปืนดิ
เลโก้กลับมาเลโก้เดินกลับมาเลยเดินกลับมาเลยเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
ถือเป็นปืนดิถือเป็นปืนดิ
เป็นปืน
ถือเป็นปืนนี่อย่าถืออาวุธ
กลับมามันยิงได้กลับมาก่อนเพื่อนให้มันวิ่งมา
โนมาหน่อยเบอร์นาโนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย
ยิงไม่ได้เนี่ยยิงไม่ได้เพื่อนดันเข้ามาเล่นในซอยได้ปะ
ใครไม่มีศพดันเข้ามาเล่นในซอยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยน้องหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อน
กูยิงให้อยู่
เลี้ยงซ้ายหน่อยดิเลี้ยงซ้ายหน่อย ยิงเลี้ยงซ้ายกูให้หน่อยยิงเลี้ยง
มาดิเอาศพมาดิเอาศพมา
ไปหามันข้างหลังไม่ได้ครับวะ
ใครมีศพดันศพเหลือเยอะเพื่อนโดนฟรีฟังกูใครไม่มีศพดันเข้ามาหน่อยเพื่อนโดนยิงฟรีเพื่อน
กูเอาให้กูให้เอาเหี้ยโจ๊ก
โอ้ล้อหลังมันแตกแล้วมันไม่มี speed ไปชนคนอื่นเลยเว้ยรถส้นตีนนี่
เย็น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 ไหวแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
คือแล้วเพื่อน
เล่นอาวุธแรกดิเล่นอาวุธแรก
กลับมากลับมากลับ
แรงนี้เปลี่ยนอาวุธแรงเล่นง่าย
มากลับมาชนะเราชนะเรากลับมาใจเย็น
เล่นอาวุธแรกดิพี่
แล้ว
กลับมาในซอยกลับมาในซอย
นี่
ขอมาตามดิพี่เขา
นี่คนนี้นี่คนนี้อันนั้นแตกของอันนั้นแตก
ซอยหน่อยในซอยในซอยเยอะ
พี่ขาวพี่ขาวพี่ขาวหันหลังมาหน่อยพี่ขาว
เดเดเดพี่พองอีพีเดเดเด
ดึงศพหน่อยดึงศพพี่หน่อยดึงศพพี่
ถือศพเปลี่ยนปืนหน่อยถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
เซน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 หันหลังมาเซนเซนเซนพี่เนเวอร์
พี่หน่อยดึงศพจากพี่หน่อย
ถือศพหน่อยปืนถือศพหน่อยปืนถือศพหน่อย
โดนยิงอยู่พี่
เปลี่ยนปืนให้หมดเลย
ถือศพหน่อยดิศพเยอะ
ปืนหน่อยถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนโนด้วย
ไปศพหน้าผับเยอะศพหน้าผับเยอะตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว
เนเวอร์หันหลังมาหน่อย
เฮ้ยซ้ำมาหน่อยซ้ำมาหน่อยตกแล้วตกแล้วซ้ำมาหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่เห็นป่ะมันล้มตัวไฟเขียวอ่ะไฟฟ้าเขียวอ่ะ
หน้าผับ
ถือศพตรงผับหน่อยดิ
ไปหมดตรงผับหน่อยศพอย่างเยอะเลย
ตรงผับศพเยอะเดี๋ยวมาชุบเอามาศพมา ศพหน่อยมาศพหน่อยมาศพหน่อยนะครับ
ศพในที่
มึงไปเล่นในซอยมึงทิ้งศพกันหมดเลยอ่ะกลับมาศพหน่อยหน้าผับ
ตามให้ตาย
ถือศพหน่อยศพแม่งเยอะจัดเลย
มาศพหน้าผับหน่อย
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลทำไมมึงไม่ถือศพอ่ะ
อย่าทิ้งศพดิอย่าทิ้งศพถือศพคาตีนเลยเปลี่ยนปืน
ปานาโนหน่อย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 เฮ้ยมันถือปืนอย่างเดียวเลยในซอยอ่ะมึงมาปืนหน่อยปืนบนรถอ่ะปืนบนรถมาหน่อย
มาเล่นหน้าผับมาเล่นหน้าผับ
โดนอยู่พี่ปืนมันยิงผมไม่ให้ไปเลย
ดึงศพดึงศพไปดึง
ไม่มันถือศพดิ
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพหน่อย
มึงอยากเล่น
ในซอยในซอยปืนบนรถมาเลี้ยงในซอยหน่อยฟังกูฟังกูฟังกูปืนบนรถมาเลี้ยงในซอยหน่อยน้อง
เพื่อนหน่อยไอ้แปดเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยรถไอ้แปดไอ้แปดขาวชุบเพื่อนหน่อย
สวยสวยถือศพเป็นปืนเลย
ไปหลังไว้เลยแปดเพื่อน
พี่ลูน่าพี่ลูน่าพี่ลูน่า
ไอ้ไม่มี
ถือศพหน่อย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 
ใจเย็นก่อนฝั่งนั้น
ถือศพหน่อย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 เจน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 ศพเหลือศพเหลือหน้าผับ
ข้างนอกข้างนอกศพเหลือ
ศพเหลือศพเหลือ
ถือหน่อยถือหน่อยไอ้พี่ตรงไหนตรงไหนไม่เคลียร์บ้าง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 
เอามารอซ้ำดิ
ยิงยิงกูดี
เหลือ8ฟรี
แตก
ไอทีทีมาศพไอที
แตกแล้วซ้ำเลยซ้ำเลยแตกแล้ว
เอ็กหันซ้ายหน่อยเอ็ก
โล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 ทำไรได้เฮีย
เอาดิเนี่ยมึงหาถือศพดิ
เพื่อนไอ้ไปกลับไปหารถกลับไปดูรถ
ไม่ตาย
มึงอย่าเอาศพรวมนะอย่าเอาศพรวมอย่าเอาศพรวม
ศพเหลือศพเหลืออีก
ไม่ตาย
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยกว้างยิงกูหน่อย
ไปรถนะกูทิ้งศพไว้นะเดี๋ยวกูไปเอาศพอื่นไอ้กูเอาไปศพอื่นไปเอาศพ
ข้างในศพเหลือข้างในศพเหลือ
ในมันศพเหลือศพนึง
What the fuck
ยังไงบ้างเนี่ยที่เขา
มึงใครนี่
ไหนวะตรงไหนวะ
เดี๋ยวมาเซชให้เดี๋ยวมาเซเดี๋ยวมาเซทำให้
เนี่ยหน้าผับเนี่ยไอ้สี่ศพเนี่ย
ถ้าผับสุดเหลือเฮ้ย มือไปเอา
หน้าผับ
พี่บอลหน่อย
หน้าผับ
ไอ้สันหน้าผับถือศพเลย
ถือศพน้องถือศพ
ถือศพดิ
ศพเหลือข้างในถือศพคาตีหน่อยเลโก้
ศพเหลือสอง
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพหน่อย
เฮียมันขับรถ EMP เข้า EMP เฮียกูจะหลุด
เดียวรถเลี้ยวอยู่ในเลี้ยว
ศพเหลือเยอะเนี่ย
ศพหน่อย
สี่ศพเลยมาเอาหน่อย
เอาศพหน่อยครับคนนึงฟังกูหน่อยปืนอย่าอุ้มนะปืนอ่ะ
นี่ตรงนี้ได้ศพ
ปืนเราไม่ต้องอุ้มนะ
เอาศพเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เหลือศพในซอยเหลือ
ปืนเราก็อุ้มไม่ใช่เหรอแล้วบอกว่าเอาศพเล่นไม่ใช่เหรอ
มันเหลือนะมัน
ฮัลโหลพี่จอนตรงกลางพี่จอนนี่หลังหลังเออ
ไอ้เหี้ยใครมีมาเชบ้างวะซ้ำไอ้เหี้ย
ถ้าศพเหลือเนี่ยเฮียมันถือดิ
ไหนตรงไหนตรงไหน
มาเจกูหน่อยมาเอามาเชมาซ้ำให้หน่อย
พี่ไปไหนอะพี่จอนข้างหลังพี่หน้าแก่เพื่อนหน่อยดีเพื่อนยัง
ป่ะ ร้านไก่ข้างหน้าร้านไก่มาเชมาซ้ำให้หน่อยดิ
ชิโวโรสคริปต์ no more no more hit that
ถือประมูลมันไปครบดิถือศพไปครบดิ
ถือศพไปครบดิไอ้เหี้ย
ถือไปครบดิ
หน้าผับเนี่ย
เพื่อนในสามอ่ะสี่ละ
หน่อยครับหาเพื่อนหน่อยนะหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายจากวอหาเพื่อนหน่อยครับ
จะถามเพื่อนอะไร
เพื่อนหน่อย
ศพคืนเอาศพ
เพื่อนเหลือเพื่อนศพเลยศพเพื่อนศพเลย
มาศพเพื่อน
ชนรถออกวงให้
เพื่อนหน่อยตามจีเพื่อนหน่อย
พี่เขาผมว่าศพเล่นนะ
มันยิงมันยิงมันยิง
ตรงไหนตรงไหนขั้นไหนขั้นไหนพี่บอกเพื่อนดิ
ศพวิ่งเล่นได้นะขับรถเล่นได้
เอสเขียวอ่ะมาชนออกให้หน่อย
หน้าผับ
ขึ้นไปดูข้างบนให้
ลองขึ้นด้านบนหน่อยเดี๋ยวอยู่ด้านบนผับปับ
ด้านหน้าเหลือ
ว่างกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
หน้าผับมีศพ
ถือศพทุกคนนะครับถือศพทุกคนถือศพทุกคน
ศพเหลือเยอะมากศพเหลือข้างนอกอีก3ศพป่ะมาเอาศพหน่อยฝั่งหน้าผับอ่ะ
เราไม่พอเราไม่พอ
เพื่อนหายไปสามเพื่อนหายไปสามเพื่อนหายไปสาม
ได้มาหนึ่งได้มาหนึ่งได้แล้วหนึ่งได้พี่บอล
หาเพื่อนหน่อยนะครับหาเพื่อนหน่อย
ปืนหาอุ้มหน่อยปืนหาอุ้มหน่อยปืนหาอุ้มหน่อย
ปืนหาอุ้มหน่อย
เอาแล้วศพหนึ่ง
ทำอะไรก่อน
ไม่ศพหน้าผับอีก2ศพแล้วก็ด้านใน
ทำอะไรเลย
เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่หน้าผับ
ทำอะไรไว้หน่อยหมอมาแล้วเฮ้ย
เข้าไปชน
บอกขอปล้นนะบอกขอปล้นนะน้องอย่า
บอกไปแล้วบอกไปแล้วนานแล้วกูบอกไปนานแล้ว
อ๋อแล้วบอกนะ
โหล
เร็วรีบทำเลยหน่อย
ศพเหลือเยอะใครมือว่างไงไอทีไปเอาศพ
พี่เขาบอกหมด32นะ
ทีมือว่างทำอะไร
พี่เบิร์ดหน้าผับพี่เบิร์ดหน้าผับ
ไอ้เหี้ย
เอาศพเล่นนะพี่
ไอ้ซ่อมรถเลยหาซ่อมรถเลยเดี๋ยว3 เมตรพี่ทางฮอซ่อมรถเลยซ่อมรถเลย
หน้าผับพี่เบิร์ด
ศพเหลือป่ะมีศพเหลือป่ะมีศพเหลือป่ะข้างในข้างในแบบ
ไม่ปืนเราใครศพเหลือให้วนให้บอสหน่อยให้บอสหน่อย
เราช้าแล้วนะเราช้าแล้วนะ
นะต้องไหม
มา3 เมตรล้อห่อแล้วเนี่ย
ขอศพเลย
เมตรล้อห่อแล้ว
พี่เบิร์ดหน้าผับเลยพี่เบิร์ด
ห่อเลยห่อเลยน้องห่อเลยห่อแล้วออก
ในศพยังเหลือนะใครมือว่างมาเอาศพเลยนะศพมันเหลือนะ
ออกเลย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 
ออกเลยออกเลยออกเลย
ไม่ฟังนะ20 นาทีแรกขอไม่ขอช่วยนะเดี๋ยวกูแก้
พี่เบิร์ดอยู่ตรงไหนผมมาแล้ว
แก้เกณให้แก้เกณให้ไม่ต้องรอขอเลย
กลุ่มใหญ่มานี่มาเบลล่างมาซ่อมนาโนพร้อมเล่นอีกรอบไอ้ใครไม่มีศพนะ
ใครไม่มีศพ
ใครไม่มีศพมาซ่อมนาโนรอเล่นอีกรอบน้อง
ยังมีศพอยู่ด้านในอีกพี่บอสพี่บอสมาเอ้ยยังมีศพอีกศพนึง
ศพหลุด
อยู่ด้านใน
หรอมีคนศพหลุดมีคนศพหลุดเดี๋ยวกดจีให้
MK คุย MK คุย
มึงไปเอาศพ
กินมาหน่อยยังมีศพอีกศพนึง